สวัสดีครับผม วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองช้างครับผมนี่เตี๋ยวกลางหมู่บ้านเลย อยาก ผ่านมากินดูแล้วครับผมตอนนี้มีเวลาได้กินนักเทีย ทางข้างตรงข้ามก็เป็นร้าน ซ่อมรถ ขายของทั่วไปครับ โอ้โหเส้นเล็กเพิ่นเส้นใหญ่มากเลย บ้านภูไทนะครับบอกภูไทสู่ฟังนะครับ
<laughs> มันเป็นอันเส้นกลางจะไม่แม่นเป็นเส้นเล็กแท้
โอ้ที่มันใหญ่ๆนะครับเส้นกลางครับ
จ้ะ ว่าสิเอาเส้นเล็กนั่นแหละแต่ว่ามันบ่มีก็เลยได้เอาเส้นกลาง จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูป่ะครับ
แม่นจ้ะ
ถ้วยจักบาทครับ
ถ้วยละ30 บาทจ้ะ
30 บาท โอ้โหน่ากินมากครับผมเป็นแบบเส้นกลางนะครับผม
จ้ะ
ร้านแม่ยังครับ
ร้านแม่เอ๋จ้ะ
แม่อีนะครับผมมีหยังขายนะครับอยู่นี่
นี่อาหารตามสั่ง ข้าวกล่องจ้ะ
มีข้าวกล้องด้วย หมูบน ผัดไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำตกหรือน้ำใส
เอาน้ำตกข้นๆเลยครับผม ขายมา นานเลยนะผมผ่านไปผ่านมาแล้วบางมื้อก็ปิดจังซี่ก็เลยบ่ได้กิน
<laughs>
น่าสนครับผม อีกร้านหนึ่งครับหนองช้างแต่ก่อนกินแต่ข้างนอกครับผมร้านคุ้งมือ
อืม
ต้องขอมากินกลางหมู่บ้านบ้างเอกลักษณ์ของบ้านเพิ่นมี ครับตับผ้าไหมอยู่นะครับนี่ขายลอตเตอรี่ด้วย ครับ ผ้าไหมสวยๆ โคกใหญ่เลย โคกใหญ่มากครับผม บรรยากาศดี เย็นครับผม เป็นทุ่งนาครับข้างหลัง สวัสดีครับผมมาครับมาซิมก๋วยเตี๋ยวนี่ครับผม มีแคบหมูแบบนี้มาด้วยรสแซ่บมากครับผม มาเบิ่งหมูเพิ่นชิ้นใหญ่ๆเลย ครับ ใหญ่มาก โอ้หนาๆแบบ เอกลักษณ์ดีครับผมเนื้อนี่ ชิ้นอาจจะเป็นแบบชิ้นเนื้อ ครับเทซุปเทซุป แซ่บมากเลย หวานนัวดีครับผมสุดยอด เจอร้านแซ่บแล้วมื้อนี้
ผู้ใดล่ะ
ครับ
ไม่ได้ ไปหน้าบ่
พริกลงไป ที่เด็ดครับผมมีผงชูรสใส่เองพร้อม ครับ โอ้ยน้ำตาลตัวนี้ไหม น้ำตาลครับน้ำตาล เออผงชูรส ใส่พริกลงไปครับผม น้ำปลาแซ่บ แต่สูตรไส้กะหล่ำนะครับผู้ไทยก็จะสุดยอดเลยครับ เด็ดมากเลยแหละ เข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนัวๆมาก เผ็ดมาก สะใจ เยอะหน่อย ไปอีกนิด ทีเด็ด กากหมูจิ้มๆกับน้ำซุปมันสิก็แซ่บเลยครับแตกป๊อแปะป๊อแปะ โอ้โห เผ็ดหมดเลย สวัสดีครับผมมาครับ
อาหาร
ต้องมาลองร้านใหม่ๆอีก กากหมูโดนน้ำร้อนป๊อแปะป๊อแปะ เส้นคือเส้นเขาเจ้าเฮ็ดผัดไทยเลย ครับเอาแบบนี้แหละสะใจดีครับเหนียวนุ่มถูกใจ แซ่บมาก นัวนี่ครับสูตรคือด่านผมไปซิมมันพ้นเลย มีกระหล่ำเหรอ แซ่บมาก มาลองมีเนื้อด้วย อร่อยอย่างมากมายมหาศาล30 บาท เดี๋ยวขึ้น3 ลูก หมักเนื้อเพิ่น ติดมันพร้อม <laughs> ดึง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  สุดยอดครับผม จะหวานน้ำซุปกะหล่ำนะครับ วันนี้ผักใส่ก๋วยเตี๋ยวผมจะลองเอาแต่กะหล่ำใส่ลองเบิ้งสิ หมู แอบขอไปน้ำ เห็ดกีไปน้ำ มาค่ะ เห็ดกีกับทอดผ้าไหมนะครับผม ตำหูบ้านผมเอิ้นตำหู แซ่บมากครับผมไม่ผิดหวัง แล้วพอเพิ่นเปิดอยู่กลางบ้านเลยโดนผ่านไปผ่านมา อยากแวะซิมตลอดครับผม แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลเลยครับ เยี่ยม อาจจะผัก ส่วนมากเห็น อาหารตามสั่งครับได้ขายดีจน หมูแพง พอผิดหวังครับแซ่บมากจริง
เมื่อพ่อหาตัวเขาชี้แน่ มันเป็นลูกเหลือนอลูก เอาไม่โทรหาใหม่แล้วพ่อจืออยู่มันพ่อเห็นนะ โอ
อยากเห็นกั้บข้าวแซ่บจริงครับบ้านผู้ไทย
ยปวดฟัน รำคาญหัวใจมุงซาน
แซ่บมากไปแล้วครับผม สวัสดีครับ สุด